เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ 21 เมษายน 2025 หัวข้อ การเสียสละครั้งยิ่งใหญ่ ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่ 1 ข้อที่ 29 29 วันรุ่งขึ้นยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่าน ท่านจึงกล่าวว่า จงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป อ่านพระคัมภีร์ ยอห์น บทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 18 1 ปีลาตจึงให้เอาพระเยซูไปโบยตี 2 และพวกทหารก็เอาหนามสานเป็นมงกุฎสวมพระเศียรของพระองค์ และให้พระองค์สวมเสื้อสีม่วง 3 แล้วพวกเขาก็มาหาพระองค์ทูลว่า ข้าแต่กษัตริย์ของพวกยิว ขอทรงพระเจริญ แล้วพวกเขาก็ตบพระพักตร์พระองค์ 4 ปีลาตก็ออกไปอีกและกล่าวกับพวกเขาว่า นี่แน่ เราพาคนนี้ออกมามอบให้พวกท่าน เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าเราไม่พบความผิดอะไรในตัวเขาเลย 5 พระเยซูจึงเสด็จออกมา ทรงสวมมงกุฎทำด้วยหนามและทรงสวมเสื้อสีม่วง ปีลาตกล่าวกับพวกเขาว่า คนนี้ไงล่ะ 6 เมื่อพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกเจ้าหน้าที่เห็นพระองค์ พวกเขาก็ร้องอื้ออึงว่า ตรึงเขาเสีย ตรึงเขาเสีย ปีลาตกล่าวกับเขาว่า พวกท่านจงพาเขาไปตรึงเอาเอง เพราะเราไม่เห็นว่าเขามีความผิดเลย 7 พวกยิวตอบท่านว่า เรามีกฎหมาย และตามกฎหมายนั้นเขาสมควรตาย เพราะเขาตั้งตัวเป็นพระบุตรของพระเจ้า 8 เมื่อปีลาตได้ยินอย่างนั้นท่านก็ตกใจกลัวมากขึ้น 9 ท่านเข้าไปในกองบัญชาการปรีโทเรียมอีกและทูลถามพระเยซูว่า เจ้ามาจากไหน แต่พระเยซูไม่ตรัสตอบอะไร 10 ปีลาตจึงทูลถามพระองค์ว่า เจ้าจะไม่พูดกับเราหรือ เจ้าไม่รู้หรือว่าเรามีสิทธิอำนาจที่จะปล่อยเจ้า และมีอำนาจที่จะตรึงเจ้าที่กางเขนได้ 11 พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านจะไม่มีสิทธิอำนาจเหนือเรา นอกจากจะประทานแก่ท่านจากเบื้องบน เพราะเหตุนี้คนที่มอบเราไว้กับท่านจึงมีความผิดมากกว่าท่าน 12 ตั้งแต่นั้นปีลาตก็หาโอกาสที่จะปล่อยพระองค์ แต่พวกยิวร้องอื้ออึงว่า ถ้าท่านปล่อยชายคนนี้ ท่านก็ไม่ใช่มิตรของซีซ่า ทุกคนที่ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ก็ต่อต้านซีซ่า 13 เมื่อปีลาตได้ยินอย่างนั้นท่านจึงพาพระเยซูออกมา แล้วนั่งบัลลังก์พิพากษาตรงที่ที่เรียกว่า ลานปูศิลา ภาษาฮีบรูเรียกว่า กับบาทา 14 วันนั้นเป็นวันเตรียมปัสกา เวลาประมาณเที่ยง ท่านพูดกับพวกยิวว่า นี่คือกษัตริย์ของพวกท่าน 15 พวกเขาร้องอื้ออึงว่า เอามันไป เอามันไป เอาไปตรึงที่กางเขน ปีลาตพูดกับพวกเขาว่า จะให้เราตรึงกษัตริย์ของพวกท่านหรือ พวกหัวหน้าปุโรหิตตอบว่า เราไม่มีกษัตริย์อื่นนอกจากซีซ่า 16 แล้วปีลาตก็มอบพระองค์ให้เขาไปตรึงที่กางเขน พวกทหารจึงพาพระเยซูไป 17 และพระองค์ทรงแบกกางเขนของพระองค์ไปยังที่ที่เรียกว่า กะโหลกศีรษะ ภาษาฮีบรูเรียกว่า กาลโกธา 18 ที่นั่นพวกเขาตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขนพร้อมกับชายอีกสองคนคนละข้าง โดยมีพระเยซูทรงอยู่กลาง เนื้อหา หากท่านอยู่ในที่เกิดเหตุที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน และมองดูพระองค์บนไม้กางเขน ท่านอาจพูดว่า ข้าพเจ้าเห็นคนคนหนึ่งกำลังเจ็บปวด พระเยซูถูกเฆี่ยนตี และมีมงกุฎหนามวางบนศีรษะของพระองค์ก่อนการตรึงกางเขน คนอื่นในที่เกิดเหตุที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนอาจพูดว่า ข้าพเจ้าเห็นคนคนหนึ่งกำลังถูกเยาะเย้ย มัทธิว บทที่ 27 ข้อที่ 39 ถึง 44 39 คนทั้งหลายที่เดินผ่านไปมา พูดหมิ่นประมาทพระองค์ สั่นศีรษะเยาะเย้ย 40 ว่า เจ้าเป็นคนที่จะทำลายพระวิหารแล้วสร้างขึ้นภายใน3 วันนี่นา จงช่วยตัวเองให้รอด ถ้าเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า จงลงมาจากกางเขนเถิด 41 พวกหัวหน้าปุโรหิตกับพวกธรรมาจารย์และพวกผู้ใหญ่ก็เยาะเย้ยพระองค์เหมือนกันว่า 42 เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ เขาเป็นกษัตริย์ของชนชาติอิสราเอล ให้เขาลงมาจากกางเขนเดี๋ยวนี้เถิด เราจะได้เชื่อบ้าง 43 เขาวางใจพระเจ้า ถ้าพระองค์พอพระทัยตัวเขาก็ขอให้ทรงช่วยเขาเดี๋ยวนี้เถิด เพราะเขากล่าวว่าเขาเป็นพระบุตรของพระเจ้า 44 แม้แต่โจรสองคนที่ถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ก็ด่าว่าพระองค์ด้วย กล่าวย้ำว่าผู้คนที่ผ่านไปมาพูดว่า เขาช่วยคนอื่นได้ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ แม้ว่าพระเยซูจะมีอำนาจเรียกทูตสวรรค์มาช่วยพระองค์ได้ แต่พระองค์เลือกที่จะอดทนต่อการเยาะเย้ย เพื่อที่ท่านและดิฉันจะมีโอกาสใช้ชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ หากท่านได้อยู่ที่นั่นขณะที่พระเยซูถูกตรึงกางเขน และท่านมองพระองค์อย่างใกล้ชิดขณะที่พระองค์ถูกแขวนบนไม้กางเขน ท่านคงจะเห็นชายคนหนึ่งที่รักท่านและดิฉันมากจนต้องทนทุกข์ทรมานทางร่างกายและจิตใจในระดับสูงสุดเพียงเพื่อช่วยเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ฟื้นคืนพระชนในวันที่3และทรงทำให้ชีวิตนิรันดร์มีให้สำหรับผู้ที่ยอมถวายชีวิตของตนเพื่อพระองค์ ท่านที่รัก อย่าปล่อยให้การเสียสละนั้นสูญเปล่า อย่าใช้ชีวิตเพื่อซาตาน จงใช้ชีวิตเพื่อพระองค์ที่รักท่านมากจนยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อท่าน ประเด็นสำคัญ พระเยซูทรงสละทุกสิ่งเพื่อให้ท่านได้รับความรอดและดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ อย่าปล่อยให้การเสียสละของพระองค์สูญเปล่า